เมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมา นิคมอุตสาหกรรมอมตะนครจังหวัดชลบุรี ได้มีการจัดงานมหกรรมนัดพบแรงงานจังหวัดชลบุรีครั้งที่ สิบเอ็ด โดยได้รับความร่วมมือระหว่างสำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรี บริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นจำกัด และวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก E-Tech โดยมีนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธี เนื่องจากการสำรวจจำนวนคนว่างงานในจังหวัดชลบุรี ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นความสำคัญของความเป็นอยู่ของประชากร จึงได้จัดงานนี้ขึ้น
งานมหกรรมนัดพบแรงงานของจังหวัดชลบุรีนะจะพบว่าครั้งนี้จัดเป็นที่ครั้งที่สิบเอ็ด โจทย์ของเราก็คือว่าถ้าถ้าชลบุรีของเรามีความเติบโตนะปัญหาการว่างงานเราเรากำลังจะให้ข้อมูลพี่น้องประชาชน เด็กของเราเนี่ยที่จบมาในปริญญาตรีนะตอนนี้เป็นข้อมูลประเทศเลยนะครับว่าตกงานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เด็กจบปวช ปวสเนี่ยได้งานร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นการจัดงานนัดพบแรงงานเนี่ยจึงเป็นการบอกว่าเราเราต้องการให้พี่น้องประชาชนลูกหลานของเราเนี่ยที่ว่างงานบางคนเนี่ยจบมาหลายปีแล้วนะครับบางคนเนี่ยเพิ่งจบนะครับมาสมัครงานในวันนี้
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีประชากรอพยพเข้ามาอยู่ในจังหวัดชลบุรีเพิ่มมากขึ้น ทำให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดชลบุรี มีนโยบายในการส่งเสริมการมีงานทำ และคุ้มครองคนหางาน โดยศึกษาวิเคราะห์สภาวะตลาดแรงงาน และแก้ไขปัญหาคนว่างงานจากการอพยพเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ ทำให้มหกรรมนัดพบแรงงานในครั้งนี้ มีอิทธิพลในการแก้ปัญหาเป็นอย่างดี
จังหวัดชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจ ประชากรในจังหวัดจริงๆคือหนึ่งล้านสามแสนเศษ ดังนั้นในการเคลื่อนย้ายแรงงานนี้จะทำวิธีการก็คือจะต้องทำให้ผู้ที่อพยพเคลื่อนย้ายแรงงานมา ได้พบกับสถานประกอบการได้เกิดการจ้างงานขึ้นเพื่อสร้างความมั่นคงในการทำงาน และก็แก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน
ในส่วนของเจ้าภาพหลักนั่นคือนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร ถือเป็นนิคมเอกชนที่ยิ่งใหญ่ และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาภายใต้แนวคิดเมืองสมบูรณ์แบบ ทำให้ต้องการแรงงานที่มีคุณภาพกับงานนั้นๆ
แรงงานที่ทางอมตะต้องการนะครับเป็นแรงงานที่ต้องมีคุณภาพเป็นแรงงานที่ต้องมีระเบียบวินัยต้องรู้ว่าเอ๊ะเราควรจะทำอะไรแล้วเราไม่ควรจะทำอะไรนั่นคือสิ่งที่ อมตะ โดยเฉพาะโรงงานต่างๆต้องการครับ
ภายในงานได้มีบูธรับสมัครงานจากบริษัทต่างๆกว่า สามร้อย บริษัท และรองรับตำแหน่งงานว่างมากกว่า หนึ่งหมื่น อัตรา ทำให้มหกรรมนัดพบแรงงานในครั้งนี้ มีผู้ให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
ว่าเป็นงานที่จัดได้ยิ่งใหญ่ดีนะคะ แล้วก็มีผู้สมัครจำนวนมากนะคะ ก็รู้สึกโอเคค่ะ
ก็คนเยอะดีค่ะ แล้วก็งานเยอะด้วย
เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่เลยอะค่ะ
ก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับ เออนักศึกษาที่จบใหม่
เพราะว่าตอนนี้สนใจเปลี่ยนงานเพราะว่าอุตสาหกรรมมันโตขึ้นนะคะ
ส่วนใหญ่จะรับพวกปวสปตรีอย่างเงี้ยก็มี
การจัดมหกรรมนัดพบแรงงานชลบุรีในทุกครั้ง ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกส่วนฝ่าย ซึ่งมหกรรมนัดพบแรงงานชลบุรีจะจัดขึ้นในช่วงกลางเดือนมีนาคมของทุกปี ซึ่งสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและกำหนดการในครั้งต่อไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมตะ ดอท คอม.